น้องจังครับ เติมอนุกรมให้ครบถ้วนครับ
อันนี้สีส้มรถบัส
รถอะไรลูก
รถไฟ
อ่า
ส้มรถไฟ มีรถไฟ ส้มรถไฟ สีส้มเครื่องบิน สีเหลือง
อืม
เครื่องบิน สีเขียวรถบัส รถบัส สี รถบัสสีเขียว รถไฟสี เหลือง
โอเค ถูกต้อง อ้าว แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ แผ่นต่อไปนะ เดี๋ยวมีเตรียมมาให้ มาละ ฟึบฟึบ
ปูนปูน
ปูนปูน อ้าว หรือจังดูนะ สีอะไรนะ เป็นเครื่องบิน เครื่องบินแดงแดง รถส้มส้ม รถบัส อ้าว เติม
บัสบัส train train มีบัสด้วยเหรอ มีรถไฟด้วยเหรอ
<laughs> ใช่ ก็เป็นตัวหลอกไงลูก เอาเรียวจังเรียงให้สวยๆลูก
ทำไม เออเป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 อ
ถูกต้องยัง
เปอเปอเปอ
ถูกต้องยังไหมครับถูกยังครับลูก
เปอ เปอ
น้องจังถูกยังครับ
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว โอเค